เดี๋ยวมันจะบอกได้เงิน มีคนมา
ตีนั่นแหละพี่ตีสี่อ่ะ
โอ้โห
ทำตั้นปะล่ะหรือว่าจะงัดเลย
งัดเลย มากันขนาดนี้แล้ว
เฮ้ยกูลงฝั่งซ้ายนะมันลงฝั่งนี้หมดเยอะเลย
หัวใจสลายขนาดเศษแก้วโอเค
ชุดส้มเลยเฮ้ยที่ลงกับพีคเรา
เออตีนี้แหละพี่
ทัวร์เลย
เออ
เออผมลงฝั่งนี้ได้อยู่
ไอ้เฮียมันได้คิดคู่ไอ้สัตว์ข้างบนน่ะ
ระหว่างซ่ากับเกาะ
เฮ้ยจะดาวพี่ดาวดาวแล้วหนึ่งพี่ดาวหนึ่งตรงจุดดาว
สวย
สวย
กูไม่มีปืน
อยู่ในรูเหรอ
ใช่พี่
เฮ้ยใจเย็นด้วย
พี่ตรงจุดผมอีกป่ะ
เอ้าเฮียกูกดโคโน่กูดาวชุบกูได้นะเว้ยกูอยู่ในโคโน่ไอ้ฟี่เร็ว
ชุบได้พี่ชุบได้ชุบได้
เดี๋ยวกูซ้ำให้เดี๋ยวกูซ้ำให้
พี่ไปช่วยได้หน่อยผมหายาก่อน
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เดี๋ยวพี่
อุ้ยเดี๋ยวไปสี่สิบเอ้ยยี่สิบ
มียาปะมียาปะ
ข้างบนมีข้างบนมีข้าง
อยู่ไหน
ไม่มี
บนมีจะมายิงแล้วระวัง
เขาบอกจะอ้อมมาฝั่งพี่นะพวกพี่อ่ะ
เออ
มียาปะแม็ก
ไม่มีพี่
เฮ้ยกูมีกล่องนึงว่ะ
โอ้โหเฮีย
เพิ่งเห็น
อยู่หน้ากู
เย็นนะพี่
เฮ้ยมันวิ่งกลับฮัลโหลขวาพี่ลูฟี่อ่ะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นกูหากูหายาก่อน
เออเห็นละ
จะดาวพี่จะดาว
ดักมันไว้ดักมันไว้หายาก่อน
อ้อมล่างได้อยู่
ไอโม่รอนะโม่
มันอยู่ข้างล่างเหรอวะ
ไม่ไม่มันถอยไปแล้ว
อยู่ข้างล่าง
น่าจะลงรูไปแล้ว
ลงรูแล้วเหรอ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเอออยู่ในรู
ใช่พี่อยู่ในรูละ
เก็บปืนคิด
คิดคู่ตัวหนึ่งอ่ะ
สามตัวใช่ปะ
คิดใช่ป่ะ
ใช่พี่
คิดคู่อยู่ไหนวะ
ที่ไอ้แม็กยิงดาวอ่ะ
น่าใช่นะพี่ไม่แน่ใจ
กูกำระเบิดก่อนกูหาระเบิดก่อน
มันเจ็บไปแล้วอ่ะกูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงมันชักแม็กคิดอ่ะ
นี่ไงพี่โดนแปดสี่นี่ไงตรงจุดอะโดนแปดสี่ซะ
รอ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 อาระเบิดก่อน
เฮ้ย
เอ้ยดาวดาวหนึ่งพี่ต้องจุดดาวหนึ่ง
สวย
อยู่ข้างทางทางไอเดดบูทางไอเดดบู
ซ้ำได้กูซ้ำได้
ตามพี่เดชเลย
อยู่ไหนวะอยู่ทางไอ้ดิ
ไอเดดอยู่ในกล่องนี้อยู่ในกล่องฮัลโหลเดดบู
โอเคโอเค
มาหน่อย
ไหนวะ
เอ้าเฮ้ยอยู่กล่องนี้มีไอโม่ระวังโม่โอ้
พี่
กูอยู่กูเข้าหัวแล้วเข้าหัวแล้วเจ็บเจ็บเจ็บ
ยโม่เข้าไปแล้วกูรู้ว่าไอ้ กูรู้ว่ามันไม่มีละ
พี่ระวังพี่
มีแม็กแม็กแม็กอ่ะ
ดาวดาวพี่ดาวตัวสวยพี่
สวย หมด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 
ไอ้เหี้ย
โอ้เข้าหัวเป็นร้อยกว่า
กูรู้ว่ามันอยู่กับกล่องไอโม่หมดเลย
เอ้ยตอนแรกผมคิดว่าอยู่นู่นหมดละก็เลยไม่นี่
เออใช่ปะคิดเหมือนกันเลย
ไม่ กูอยู่กูบอกอยู่ทางหน้าไอเดดบูอ่ะไอเดดมันอยู่มันรู้อยู่
เราฝั่งนู้นนะพี่
ไม่ก็คือก็ก็ฝั่งนู้นไงก็ฝั่งฝั่งกูอีกตัวหนึ่งกูนึกว่ากูนึกว่าตัวเดียวกันนึกว่าอยู่นั่นหมดเลยแบบ
ไอไอตัวนั้นไม่เห็นไง ตัวนั้นไม่เห็น โทษที
กล่องกลางอ่ะอยู่เกาะกลาง
มึงนี่นึกเยอะเนาะไอ้เหี้ยนึกเยอะจัดเลย นึกจนตัวเองตาย
เวียนมันเข้าไปไงไอโม่ไอโม่มันเข้าไปแล้วแล้วมันปาดไอโม่ได้ไง
เอาระเบิดเปล่าพี่เดช
อ๋อนี่
แต่มันไม่ปาดอ่ะ
มาทิ้งให้อะ
ปาดไหนวะ
แม่งซองเต็มหัวเลยอ่ะไม่
ที่กูเก็บได้บอกว่าเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้ดอกเนี่ย ไม่ไกลไปหรอมั้ง
เดี๋ยวผมกดซ้ำให้พรุ่งนี้นะครับจัดไปครับ
ไม่หรอกมั้ง
โมกูน่าจะตายนะโม
จานนี้ไปไหนพี่ จานยิ้มจะรู้ไหมเนี่ย
ตายเลยเหรอ
เออกูตายละ
ปัง
โห เอ ดับเบิลยูอ่ะ
สี่กระบอก
เอาปะ
เก็บไปเลย เก็บไปเลยกระบอกหนึ่งอ่ะ กระบอกได้เล่นอยู่
เก็บไปเลยเฮียแต่ไม่รู้ใครจะเล่นไอสัตว์
มึงอ่ะเล่นดิ มึงก็เล่นเลยมึงปาระเบิดอ่ะ
เออเล่นได้นะไอเดดกระบอกหนึ่งอ่ะ
อืมอืม
เล่นไปเลย เฮ้ย
กูหรือว่าต้องเล่นนะเฮีย กูงงชาติ
เออลองดิ <laughs>
งั้นกูทิ้งยาแล้วนะ เฮีย ความอะไรกำลังจะเกิดหาแม็กต่อให้กูดิ
ผมเล่นให้เปล่า
แม็กต่อวันนี้ทิ้ง
มาพี่เล่นเลย
ไม่
ยาหมดละ
โอเคโอเค
ไม่ให้เดทเรื่อยๆอยากดูอ่ะจะดูกูจะดูไอเดทกู
ได้ได้ได้
ครับสวัสดีครับเกม
จะดูไอเดท
<laughs> มึงก็มากูเกินไปหนุ่ม กูน่ะมันตึงที่สุดละ
แม่งแต่ skin นี้แม่
วงการ
พี่มีใครมีเหรียญอีกเหรียญหนึ่งไหม
งทำมา เหมาะจัดเหมาะ
สักเหรียญหนึ่ง
มีมี
เหมาะจัดจัดเลยกับเอ
มีหกเหรียญน่ะ
ดับเบิลยู เนี่ย skin เนี้ยแม่ง
มีสามเหรียญ
มีหกเหรียญนะพี่ ผมขอสักเหรียญหนึ่งพอ
เฮ้ยดูทางบ้านชายสี่มีเกี๊ยวมาด้วยนะเว้ย
กูอยากได้แม็กต่อเนี่ยพวกมึงไม่มีแม็กต่อเลยเหรอ
เออมันเอาปืนสลิงออกนะเว้ยเอาจริงๆอ่ะ
มีมีพี่มาเลยผมมีแม็กสาม
มันไม่ มันไม่ได้บั๊กหรอกมันเอาออกเลยอ่ะปืนสลิงอ่ะ
มาดิ
ไม่งั้นมันมีละ
ให้ขึ้นที่สูงอะดิ
อืมไม่ให้ขึ้นที่สูง ก็ดีนะกูว่าดีอยู่นะ
อืมมันแบบมันก็ดีอยู่อ่ะวิ่งเข้าวงมันจะได้ไม่ต้องกังวลอ่ะ
ไอ้บอกกูสิบสอง
เออใช่ใช่
บอกกูสิบสองไอ้บอกกูสิบสอง
ผมแลกระเบิด
เพราะ
ว่า
ให้พี่ละ
ว่าสังสังสังเกตดูแล้วแม่งสองอาทิตย์แล้วเนี่ยไม่เห็นเนี่ยปืน
กูแปด
เอาระเบิดป่ะพี่เดช
สลิง
อ่า
อ๋อ
ดีครับเกมเท่าไหร่แล้วเกมสุดท้ายแล้ว
ขอในแคนไปเลยขอ ยู ไอ ดี แคนแล้วก็ผู้พิมพ์ในกลุ่มอ่ะน้องอยู่ในกลุ่มอยู่ไม่ใช่หรอ
รอยิงซ้ายดิให้
น้องอยู่ในกลุ่มอยู่ไม่ใช่หรอพี่ดึงน้องเข้ากลุ่มไปแล้วนะทีหนึ่ง
พี่จะไปบ้านไหนอะ
ถ้ามีบ้านเดียวเลยที่เราจะไปอ่ะ
เดี๋ยวพี่บอกเขา
ไปเลยดีกว่า
ขาดเหรียญหนึ่งอ่ะจะแลกโดนอ่ะ
ละถ้าเห็นน้องบอกบอกไปเลย
ไอ้แม็กอะ
ใครมีปะ
หมดแล้วพี่ไปแลกไอ้นี่ไอ้วอลไปนี่มา
ไอ้ยมีซ้ายอ่ะเห็นเปล่าในโดนอ่ะบ้าน
เออซ้าย
อะไรโดเออ
สี่หลังอ่ะ
ปั้ง
เหลือสามเหรียญสนใจอะไรเปล่า
รอยิงซ้ายรอยิงซ้าย
เปลี่ยนป้าบวกกันพี่สองร้อยสิบบวกกัน
หึ
ฮะ
คิดสองร้อยสิบแถวเนี้ยพี่
ไหนวะ โอ้ยเฮียมึงเห็นไกลขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โดนมาไง เห็นได้พี่โคโน่ไง
ทำไมกูไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เสียงดีผมตกใจ
มีมั้งในบ้านส้มอันเนี้ย มันจะเห็นแวบๆว่ะ
เดดบูระเบิดเท่าไหร่
หก
มาลูกนึง
มีใครขยับเครื่องดีดกูวะ
ไม่มีไม่มีอยู่ที่เดิมเลย
ไปไป เชี่ยต่ำเกินว่ะ เฮ้ยพอดีนี่ว่ะเฮ้ยมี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 
เฮ้ยพี่บนหัวมี
เดี๋ยวหน้ามึงอ่ะ เดี๋ยวข้างล่างเดดลงล่างแล้ว
ระเบิด
เด็ดปากไปข้างในดิอืมมันหลบแล้วเฮ้ยซ้ายซ้ายเด็ดเด็ดปลาไปซ้ายมันอยู่ซ้ายเหลี่ยมซ้ายอ่ะโอ้นี่ไงออกมาแล้ว
เฮ้ยข้างล่างกูมีอะโหล
แม็กไปเล่นไก่โม่ดิพี่ปาระเบิดอยู่
ผมไปละผมเนียนนั่งเนียนอยู่
อยู่หลังบ้านบอกว่าเด็ด
เฮียไม่เห็นใครเลย
เฮ้ยเสียงเสียงเสียงอยู่ในบ้านเดชเสียงอยู่ในบ้านไอ้ในวอลมันอะ
ลุงเขียวบ้านเขียว
ไปเลย
ในวอลมันมีตัวหนึ่ง
เฮ้ยถ้ารถมามันมันโดนมันต้องตีกันไม่งั้นมันตีกันเฮ้ยรอเลย
ใช่ใช่รอรอ
ชิกูปาจนไอ้บอกระเบิดกูหมดละไม่เจอมันเลย เฮ้ยมันมันไป
นี่ไง
เดชขวา
ตีกัน ร้อยหกห้า
มาหกห้า อื
อยู่ในบ้านนะฮัลโหล
ม มันขึ้นไปชาร์จกัน
เฮ้ยมันขึ้นขวายิงเฮ้ยยิงได้ไปแจมเลย
ไอเดชระวังขวานะ
แจมบนบ้าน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 
ระวังขวานะระวังขวา แจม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 
เร็ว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 
ระวังบนระวังบนขวามีนะระวังบนขวานะ
ระวังบนเขายิงนะเว้ย
ระเบิดเด็ดบุ
ตีพี่เจผมโยนไอ้นี่อยู่
กูมีระเบิดกูมีระเบิด
มันมันโยนระเบิดมาพี่ระวัง
โอ้ยโอ้ยกูสะดุ้งเลยไอ้วอหน่อยไอ้วอหน่อย
กูก็บอกอยู่ว่าระวังขวาไอเนินขวา
โอ้ยเฮียกูบอกว่าเนินซ้ายบนนี้เฮีย
เออ
ทำให้ทีมต้องได้ลำบากตลอดเลย
ไอโม่ระวังขวาปาดมึงนะเฮ้ยมันโดดลงมาโม่มันโดดลงมา
ไอ้เด็ดบูระเบิดเพียบเลย
ไอพี่ระวังนะพี่
โอ้โหไอ้เฮียกูตาย แม็กมันมาปิดดิแม็กปิดไอวอลเลยปิดไอวอลโม่ไอแม็กเล่นไอ
มาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยโดนหัวพี่โดนหัว
แม็กเล่น ไอโม่ยิงออกขวาดิยิงขวาออกดิ
ดาวหนึ่งพี่ดาวหนึ่ง
สวยสวย
โม่ยิงขวาออกดิ
เฮ้ยมันมาไอ้แม็ก เฮ้ยเจ็บเจ็บ
เจ็บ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 
อยู่ในบ้าน สวยดาวหนึ่ง
เฮ้ยมันออกเอ้ยพี่ช่วยผมได้ช่วยผมได้ผมโดนบ้านนู้ยิง
ชุบโม่ชุบโม่
บ้านสองชั้นอะ
เจเค
ระวังระวังสไนอ่ะมันมันมันออกไปให้สไนโคบเว้ยตอนเนี้ยซ้ำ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 สวย มันออกไปให้สไนโคบอยู่บ้านของฉัน
โอเค ผมเลยนะพี่ผมหา
กูขึ้นเขาซ้ายให้
ผมขอหาปืนในนี่กัน
พวกมึงต้องไหลซ้ายมาหนู มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน
ใช่มันอยู่ในบ้าน
พี่โมมียาให้ผมปะทิ้งยาให้หน่อยตรงนั้นเลย
เอาไปสองกล้อง
เฮ้ย
มันมีทนายด้วย
เออสไนนะระวังสไนบาเลตอะบาเลตคู่มั้ง
แล้วกูเล่นได้ปะ
อยู่บ้านปะวะยังอยู่บ้านเหมือนเดิมปะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่เห็นป่ะพี่เห็นป่ะพี่เห็นป่ะ
เฮ้ยเมื่อไหร่มา
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโดนไปร้อยร้อยกว่าเลยร้อยกว่าร้อยกว่า
เฮ้ยโดนหัวพี่โดนหัวโคตรเจ็บเลย
เฮ้ยกูกำระเบิดแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยิงไม่ได้ โดนแล้ว
ดาวดาวดาว
ดาวดาวดาว
ห้า
ดาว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 เหลือบนเหลือบนเหลือบนหินบน
พี่ดาว
ไอ้
หิน
บนหัว
เหี้ยหลังกู
บนหิน
เลยบนหัวบนหินหัวเลย
ก็ยิง
ซ้ายอะเด็ด ซ้ายซ้ายมึง
เฮ้ยไปห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำมาหนู
เนี่ยเนี่ยอยู่ใต้หินอยู่ใต้หิน
ห้องน้ำ
เกียร์เกียร์
มัน มันไหลไปใต้ห้องน้ำมันไหลไปใต้ห้องน้ำ
มาพี่มา
เฮ้ยโดน
เฮ้ยพี่มันโดนฝั่งนู้นยิงปะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นยิงอะโหล
มันโดนใครยิงวะน่ะ
อยู่ในห้องน้ำเนี่ยแม็กเอาดิ
เอออยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำ
พี่มาเลย
สวยกลับมากลับมากลับมา
กูบอกอยู่ในห้องน้ำจะยึกยักกันทำไมวะ
ลองขวายิงลองขวายิง
ไม่เรามันมันระวังหลังนะเว้ยไอ้ตี้บนบนนั้นมี
บ้านสลิงบ้านสลิงมี
ไอ้โม่ก็โคบไปดิโม่โคบไป
แม็กแม็กพันยาก่อนแม็ก
ไม่มียาแล้วพี่มียาให้ผมปะปืนยิวก็ได้
มีสาม
มีหกเอาไปทิ้งแล้ว
แม็กหมดยาเหรอ
ไปกล่องนึงอะ
ทิ้งแล้ว
สวย
ซ้ายมีนะเว้ยตอนแรกมันยิงกูอะ
นี่ครับพี่ฟี่วันนี้น้องนอนนะครับ
ขวาต้องเข้าวงว่ะเรามุดซ้ายไปดีกว่าปะเชื่อกูดิมุดซ้ายไปชิดเข่านู้นดีกว่า
แต่เดี๋ยวพี่
โอ้ยมันอยู่นู่นเลย
อ่าพี่ชื่อแลมโบ้ใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่
เพราะว่าผมหมดแล้วนะ
มีสามเนี่ยอาทิ้งแล้วหนึ่ง
ไอ้วอลเจ็ดไอ้วอลเจ็ด
โอ้โหไอ้เหี้ย
สวย
รีบตอบดิวะไอ้เหี้ยมึงความรู้สึกช้าเหรอวะ
อ๋อเฮียก็มันเพิ่งถาม
โอ้โหไอ้เหี้ยกูยังทิ้งก่อนเลย
<laughs> ผมได้อันดับได้ปะ
มาเอาดิ
ต้องเคลียร์ฝั่งซ้ายเนี่ยหนู
พี่ทิ้งมาเลยพี่
เชื่อกูดิ
เรียกเลยแม็ก
มาเอาไป
เรียกไอ้ดอบอะเรียกไอ้ดอบอยู่บนเขานี่น่าจะอยู่ได้อะ
หัวแตกหัวแตก มาดิ
โหแม็กน่าตกใส่หัวตัวเองจัด
เอาวะพี่ ไม่ไม่ตกพี่ไม่ตกไม่ตก
มันชุบกันแล้วมันชุบกันแล้วมันชุบกันแล้ว
น่าจะโดนนั่นน่ะโอ้มีแฟดดิ
โดนโดนสองตัวเลย
เฮ้ยโดนแฟด โนโน่เฮ้ย
ดาวหนึ่งดาว
จะดาวพี่
ดาวหนึ่ง
หนึ่ง
จะดาว
อีกตัวหนึ่งขวา
เฮ้ยสไน
มาดิ
ไอ้โดนสองนัดนะ
เฮ้ยเจ็บ
อุ้ยดาวสอง
หนู
เจ็บเจ็บสวยเล่นเล่นเล่นก่อนเล่นก่อน
ดาวสอง เดดหลังเดดเดดหลังเข้าเดดหลังเข้า
โอ้โหหนืดเกินผมหนืด
โอเคชุบก่อนชุบก่อน
ไม่ทัน
พี่จุงจูไม่ได้พี่ซ้ำให้ผมก่อนซ้ำให้ผมก่อน
เด็ดบูซ้ำเด็ดบูซ้ำก่อน
สวยพี่ เนี่ยพี่
มาดิ
สวย ชุบดิชุบดิฉับทันปะ
ไปเลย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 ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ผมไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ทำไมถึงไอ้นี่วะไอ้เหี้ยมึงบอกกู
มันตายวงอยู่ดี
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ชุบเร็วๆดิเหี้ยคนตายอ่ะ
ไม่ชูไม่ทันชูไม่ทัน
ถ้าผมคิดว่าชุบไม่ได้เออหมอกมันไอ้นี่
มันโดนไอ้นี่มันโดนไอ้น้ำแข็ง
โดนหนืดน้ำแข็ง
วี ที เอส ผมโดนน้ำแข็งใครไม่รู้
น้ำแข็งด้วย โดนทั้งน้ำแข็งโดนทั้งไอ้วีเดอะ
ดาว
ดาวนะ
ครับสวัสดีครับ
เห็นอยู่ ดาวดิรอแล้วเย็ดบูเอาเรื่องว่ะเฮ้ยยิงหมดเลยนะเนี่ยที่หนึ่งนะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยตัวเดียว ตัวเดียว
หลังไอ้วอแดงป่ะพี่
ไอ้ไอ้วอแดงไอ้วอแดงเฮ้ยตายเหี้ยเหี้ย
เฮ้ยนั่นน่ะตายวงเอ้า
เฮ้ย
<laughs> แชมป์เฉย
โคตรเอาอ่ะ
เดี๋ยวจัด
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
เด็ดบูจัด
กูไม่เห็นมันไอ้สัตว์